Sleeping Bag
อ่าเอาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงถ้ำน้ำในตำนานนะครับผมเนี่ย
รีบจุงเบย
เย่เข้ากันหรือยังครับ
รอก่อน
อ่าวันนี้ก็มี
จิมจิม
หนุ่มสามหญิงหนึ่งนะครับผมอ่า
รุมโทรมนะ
จิม
เฮ้ย
อะไรพี่พี่ใหญ่ว่าจะได้
จิมไอเนี่ย ไอตัวนกตัวโดไอโดจิอ่ะข้างในมันจะมียาอยู่ห้าแบบเก็บไปด้วย
เนาะทุกแบบใช่ป่ะเก็บทุกแบบแม่นก่อ
ใช่
แล้วไม่แบ่งให้เจ๊มั้งเหรอ
แล้วหนูอ่ะ
แล้วก็ของของขวัญคืออันนี้อยู่ในนกตัวนี้ตัว bird อ่ะ
ไหนของขวัญแกะห่อยัง
โอเค อยู่ในเบิร์ด โอเค
นี่นี่ตัวนี้ห้าชิ้นไม่ให้ห้าชิ้นห้าแบบตั้งแต่ยาแดง
เอาไปหมดเลยอ่ะหรือเอาไปครึ่งหนึ่งพอ เอาไปหมด
เอาไปหมดเลยหมดเลยเพราะว่าเพราะว่าแบ่ง
เฮ้ยห้าแบบเลยเหรอทำไมกูมีทำไมกูมีแค่สสามแบบเองวะ
อ่าแบ่ง
นะ
เฮียแม่งสองมาตรฐานว่ะ
ประมาณมึงเฮียอะไรมึงดูของมึงดีๆดิอย่ามาพูดเลยก็มีสติงที่เอาไว้เพิ่มเพิ่ม stamina เพิ่มเลือดใช่ไหมแล้วก็มียาอีกสามแบบยาดำน้ำยาตีแรงแล้วก็ยากันหนาว
อื
ครบแล้วไง
มอย่างนี้เองเดี๋ยวจะกรอกเหมือนจิมคราวที่แล้วใช่ไหม
แล้วอยู่กับพี่ใช่ไหม
เออ
เออเออนั่นแหละ โอเค
แม่งเหมือนทาสไงก็ไม่รู้
<laughs>
กูไม่ขอก้มหน้าได้ไหม
ไม่ต้องก้มหน้าก็ได้
มันดูแบบว่า ไอ้นี่ก็ตั้งหอกขึ้นกัน
ไม่ต้องก้มหน้าก็ได้ โอเค สาม สอง หนึ่ง action สวัสดีค่ะ kn-crazy เองนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม ARK Survival Evolved กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาบุกดันใต้น้ำกันปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊ไม่ใช่เกมไม่ใช่เกม
ฮะ อะไร
ARK ต้อง
อ้า
ต้องต้องเออใช่ใช่ต้องเสียงนั้น
เกมอะไร เกมอะไร อ๋อ ต้องอ้าอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ใช่เลยฮะ
ได้
แล้วตอนนี้เจ๊ได้มาร่วมขบวนการกับเราแล้วนะคือขบวนการ
ใช่
เรนเจอร์นะฮะเป็นพิงเรนเจอร์
เรนเจอร์มาก
อ่าพิงเรน
รอ
พิงเรนเจอร์ว่าไง
เจอร์นะ
พิงเรนเจอร์รายงานตัวค่ะ
ดีมากครับเพราะฉะนั้น
มีใครกันบ้างคะเนี่ย
อ่ามี D3X นะครับ เป็น Yellow Ranger นะครับผม
เย่ โอเคสวัสดี
สายเหลืองนะฮะ
ค่ะ
ต่อไปผมก็จิมมี่ไม่มีชื่อ channel เนี่ยอ๋อก็เป็น
ค่ะ
ตัวสีแด
สายแดงใช่ไหมมามามา
ง
สายแดงสายแดง
สู้กันหน่อยเร็ว
พวกเราคือ
สายแดงกับสายเหลือง เฮ้ย
เอ้ย
สายเขียวนี่ใคร
ไม่ใช่
อ่ะพี่ไป
พี่ใหญ่เองครับผม
พี่ไปอยู่ตรงกลาง
พี่ใหญ่นะคะ สายเขียวโอเค
สายเขียวครับกีเรนเจอร์ครับ
จำไม่ง่ายนะคะ
ไป
เหลืองเล็กแดงจิม เขียวใหญ่
อะไรยากกว่าเดิม
<laughs> เขียวใหญ่
ขวัญ โอเค <laughs> ง่ายง่าย
เราคือไฟแก๊งไฟจราจร
แก๊งไฟจราจรว่าปะ
<laughs> แก๊งไฟจราจร
อ๋อมาดามเราจะเข้ากันหรือยัง
เราต้องเข้ากันแล้วไปเลยพร้อม
ครับผม
พร้อมนะ
เอาแล้ว
เวลานะครับ
ไม่เคยเข้ามาก่อนนะคะ โอเค
จะบอกว่าโหลด texture อาจจะกระตุกนิดนึงนะ
โอเค เข้าไปเลย
เฮ้ยเครื่องผมแรงครับไม่มีการกระตุกครับ
แล้วมีใครเตรียมไฟเตรียมเฟยอะไรมาไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพราะเพราะเมื่อกี้เข้ามาโหลดแล้วรอบหนึ่ง
โอ้ยกระตุกเลยอ่ะ
ค้างแบบค้างแบบอืมนะ
ค้างตึง
อะไรเออ
ค้างตึงไง
ค้างตึงคืออย่างเนาะ
โอเคมาแล้ว
ผมยังเลย
จิมไปมุดอะไรอยู่ตรงนู้นนะจิม
ผมนานมาก
จิมช้ามาก โอเค เดี๋ยวรอจิมก่อนนะคะ
โอเค ไปครับ
ยังคะ โอเค
แล้วไม่มีใครมีไฟเลยไม่บอก
เฮ้ยพี่หนูกลัว
ไม่เป็นไรครับก็มันก็พอจะมองเห็นนะฮะตอนนี้
หนูกลัวน่ากลัวไหมอ่ะ
อ๋อ
โอ้พี่ไฟแยงตามากเลยพี่
ชุดเกราะมันแบบสะท้อนกับ
อืมใช่
นะ
สะท้อนกับแสงไฟอะไรอย่างงี้
พื้นก็แบบเงาเงานะ
นะ เงาวิ่ง
พี่นำไปนะ หนูไม่รู้นะ
โอเคครับ
หนูกรี๊ดอย่างเดียวนะ เอาจริง
เราจะบอกว่านี่หัวพวกเราแต่ละคนนี่เป็น
ลองหูแตกด้วย
เป็นหัว ที่ drop มาจากอัลฟาทั้งนั้นเลยนะฮะ
T-Rex ใช่ อัลฟาหมดเลย
โอ้โหแต่แต่ไม่เห็นเราจะได้หัวไทรเซราทอปเนาะ
โหดมาก
เนี่ย
อ่าใช่
อ๋อมัน ถ้า
เออมันคงจะเท่น่าดูอ่ะ
มันต้องฆ่า ไม่อันนั้นต้องฆ่าอัลฟาทีเล็กครับ
อ๋อ
อ๋อ
เรามันแค่อัลฟาแรปเตอร์อัลฟาคาโนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อือฮึ
อ๋อ
อต้องทีเร็กใช่ไหม้ถึงจะได้หัวไทรเซราทอป
โอ
อ่าใช่แล้ว
อากาศหนาวมากเลย
โอ้มัน มันคือ rare item
เออ เออผมขอกินยาก่อนแล้วกันผมยังไม่ได้
โอเค
ใช่ใช่
อ่า
อันเอ้ย เดี๋ยวหนู
ใช่
อย่าเลย
ยังไม่รู้จักยาเลย
อ่ายานะครับ
อ่ากดกดขึ้นมาเสนอนำเสนอเลยครับ
อันไหนบ้าง
มันจะมีอยู่สามอัน
ก็
ค่ะ
นะก็จะมีลาซาลัสนะครับเป็นยาดำน้ำนะครับทำให้ดำน้ำอึด
สีขาว
นะครับ
อืม
แล้วก็จะเป็น Enduro สตูนะครับ ก็ทำให้ melee damage แรงขึ้นนะครับแล้วก็
Enduro ศัตรู อ่ะ
stamina ขึ้นเร็วขึ้นนะครับ อัน
ๆวิ่ง
อือฮึ
สุดท้ายจะเป็นเฟรียเคอรี่นะครับแกงกะหรี่นะครับช่วย
ได้นาน
ในอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับใช้ไปเลยนะฮะ
โอเค งับ
อ่าก็
ครับแล้วก็จะมีขวดขวดเป็น medical belt ป่ะนั่นมันอ่านว่าอะไร
บริวบริว
brew นะฮะก็จะเป็นเพิ่มเลือดนะครับส่วนอีกอันหนึ่งเป็น energy brew นะครับก็จะเพิ่ม
อืม อือฮึ
stamina
อ่าครับผม
เติมหน้า
ใช่
โอเค
ขึ้นแบบพรวดพราดนะฮะแบบพ
เฮ้ย
พรวดพลาดแล้วก็เสียเนื้อพรวด
รึดพรึดเลยนะ
เล็กๆโยนไอ้นี่ให้หน่อยโยนไอ้
พลาด
อ่าโอเคโอเคได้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  ลมชูชีพ
ครับอย่าลืมร่มด้วยนะครับพกร่มไปด้วย
อ่า
ใช่ครับพกร่มแล้วก็เอาร่ม
ยืดอก
ร่มมาด้วยเหรอ
ติดตัวเลย
อ่าแสดงว่าฝน
ยืดอกพกร่มนะฮะ
แสดงว่าฝนตกนะครับ
เพื่อความปลอดภัยเพราะว่ามัน
น่ากลัว อุ้ยหนูเกลียดตรงนี้จังเลยอ่ะพี่
มันอาจจะร่วงลงไปเราจะได้กางร่มทันครับ
หนูเกลียดตรงนี้จังเลยอ่ะพี่
ข้างล่างมันมีอะไรปะครับ
ระวังนะ ข้างล่างมีครับก็มี
อุ้ย
monster เลยครับ
อุ้ย
แค่มอนอย่างเดียวใช่ไหม
จริงๆจริงๆถ้าเราลงไปตรงเนี้ย
เราเจอแล้ว เฮ้ยงูตก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคอุ้ย
ใจเย็นครับ
อืม
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกยังได้อยู่
ใจเย็น มีงูนะ มันมีงูมีค้างคาวนะนี่อันนี้ชิดริมหน่อย
โอ้โห โอ้
ชิด
เฮ้ย
โห
ริมนิดนึง
ย่าเฮ้ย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 ย่า
งั้นเนี่ยเพิ่งไปเลย
อย่าอย่าตีโดนกันนะฮะ
ตายตายตาย
ก็เดี๋ยว drop ลูกธนูไปด้วยก็ดี
อ่าถ้าเกิดมันมีของ drop นิดนึง
อุ้ย
พี่ขอโทษเรายิงเยอะป่ะไปมาแล้วงูมาแล้วงูมาแล้วนะฮะเ
<laughs>
จิม
ดี๋ยวผม
ไอ้งู
เดี๋ยว
โอ้โหเยอะจังเลยอ่ะ
นายนายมีปัญหากับเราเพราะเราเป็นสีเหลืองใช่ไหม
อ่าไม่เกี่ยวครับ
เยอะจังเลยอ่ะ
เฮ้ยไข่ boa
เยอะจัง
เก็บเลย
แดรกมาเลยครับ
เลยอ่ะ
จบเลยครับ
นี่
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะไปจับลิงกันนะฮะ
เอ้ยแมงมุมแมงมุม
เนี่ย
ทิมนี่ครับ อันนี้ยิงฟรียิงฟรียิงให้หมดก่อนไม่ต้องเข้าไปเสี่ยง
นะก็เช็คเลือดเช็คอะไรตัวเองด้วยนะครับ
จุกจิก
ใช่
จุกจิก
อย่าลืมเอาเอายาเพิ่มยา rest potion ใส่ไว้ในช่องด้วยนะครับ
ระวัง
hotkey นะครับ
โอ้
นี่
อู้
โอ้
อู้ อือหือแหม
งู งูในร
เลเวลผมนี่เลื่อนเลูยเนี่ย
เลื่อนเหมือนกัน
โถ เดี๋ยวผมขออัพเป็นเลือดแล้วกันนะ
<laughs> คลิก คลิก
อ่า แต่ละคนเลือดเท่าไหร่กันบ้างครับตอนนี้
อัพเลือดด้วย
สองร้อยแปดสิบนะ
สองร้อยเก้าสิบโยเย
นี่ ไล่ๆกันมาเลยนะครับ พี่ใหญ่พี่ใหญ่สี่ร้อยใช่ไหม
เหมือนภาพเราจะบัง
สามร้อยสี่สิบ
<laughs>
โอ้
อ๋อ
โหดจุงเบย
สี่สิบ
โหดนะสายนี้มาโหดจริง
เน้นกันตาย
ใช่โหดมาก
ตรงนี้นี่ไปทางไหนต่อฮะ
ลงไปข้างล่างดีกว่าครับ
มาเลยมาเลย
เฮ้ยจิมนายเป็นสายวิ่งอยู่แล้ว
โอ้โหสายวิ่ง
<laughs>
แปลความเชื่อผิดๆนี่มาจากไหน
<laughs>
ไปทางไหนดีวะ
วิ่งล่อ
นี่นี่นี่
ซ้ายขวา
ตีนหรือเปล่า
ทางนี้นี่นี่นี่ทางนี้ด้านซ้ายครับด้านซ้าย
ทางซ้ายเหรอ โอเคครับผม
จากครั้งที่แล้วเรามาตายกันไปแล้ว
ไม่ทางขวามันลงไปข้างล่างเนอะ
survey ทางมาตายกันไปแล้วฮะของร่วงหมด และครั้งนี้ก็คาดว่า <laughs> จะไม่จะไม่ร่วงแล้วครับ
คาดว่า เราต้องรอดนะครับ
คาดว่าเราต้องรอดดิ
อ้าว
เรา
อ่
เออ
เราเอา
าแต่
โหด
ผู้หญิงมาด้วยนะครับ
หลังแต่ หลัง
I will survive ฮะ
ปลอดภัย
แต่ก่อนจะรอดก็ไม่รู้ว่า <laughs> นะ
จะเป็นยังไงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่
โอเค
เดี๋ยว
อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ
ใช่อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเลยค่ะ
นี่ จะบอกว่าดันนี้นี่จระเข้เยอะมวกมวกมวก
ใช่ครับ
จริงดิ
ไอ้จมูกแหลมนะครับ
ใช่เยอะจริง
ไหนขอส่องแป๊บ
คือตัวจมูกแหลม
อันนี้อะไรอ่ะน้ำเหรอ
ใช่ครับ น้ำครับ
กินได้ใช่ไหม
กินไม่ได้ครับ
เราต้อง
เสียใจหิวน้ำพอดี
<laughs> อ่า ต้องมาทางซ้ายหรือเปล่าครับ
นี่นี่ทางนี้นี่
ขวาเหรอโอเค
ตกใจผมจะร่วงพี่ช่วยผมด้วย
<laughs>
โอ้โหมันจ้า
ทีนี้แหละ
หนูเก็บโอ้ย
ซะเหลือเกิน
จ้ามากครับ
มันจ้าซะเหลือเกินแสบตามากพูดเลย
ใช่ครับใช่ ต้องหันหน้าหันหลังดีๆหน่อยเอาละทีนี้ ทีนี้แหละช่วงตรงนี้แหละที่ไม่รู้แล้วว่าจะไปทางไหน
อ่า
ผมว่าไปทางซ้ายนะเพราะตรงนี้มันลงน้ำปะ
ก็ต้องลองสุ่มดู ใช่ใช่มันต้องลงน้ำไงจริงๆแล้วอ่ะ
หนูไม่รู้เพราะหนูไม่เคยมาเอาเลยค่ะ
แต่ artifact มันมันอยู่ข้างบนนะ
นี่นะครับ
ไม่อยู่ในน้ำนะ
ใช่ใช่
แต่ผมเล็งให้ฮะ ผมต้องมองด้านบนก่อน
นี่แหละนี่แหละ ข้างหน้านี้น่าจะมีงูมีอะไรด้วยนะดูดีๆนะครับ
โอ้
แล้วที่แน่ๆมีชาละวันนะฮะ
จะได้
<laughs>
ชลวันกุมพีจระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทาราเฮ้ย
ใช่ครับ
เออ
มีเมียหนึ่งคนด้วยเนี่ยร้องให้จบเพลงเลยไหมล่ะนี่ก็
<chuckles>
<laughs>
ไม่เบรกนี่ก็ไม่เบรกกันเลย
นั่นสินะ
ก็ก็ตั้งใจฟังตั้งใจฟังเ
นั่นสินะ
โอ้โถ
ป็นผู้ฟังที่ดีนะฮะ
เอาละครับทีนี้เราต้อง
อืมตั้งใจอยู่ว่าจะแถยังไงต่อใช่ไหม <chuckles>
<laughs>
ทีนี้เราต้องเลือกแล้วว่าเราจะลงน้ำ
เนี่ยต้องลงฝั่งพี่ใหญ่ฮะ
ตรงนี้กินได้นะครับน้องขวัญครับ
นะ หรือว่าทางนู้น
นี่เลยนี่เลยตรงนี้กิน
อะ
ก็ลงทางนู้นเลยก็ได้พี่
ได้นะครับ
แบบ
ลงทางนู้นเลยครับ
สน
เพราะว่าอย่างไงมันต้องวนมาออกฝั่งนี้อยู่แล้ว
เอ ทีเนี้ยแต่ที
สนใจจะเอาเท้าไปแหย่ไหม
ไม่เอาอ่ะหนูรู้สึกว่าแบบ
นะ
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
หนูเห็นคลิปมาหลายคนแล้วใช่มันต้องมีอะไรพุ่งมากัดตีนคุณแน่นอน
อุ้ยอุ้ยงู
รู้สึกกลัวมาก
ตกใจตกใจ
ตกใจหมดพี่ใหญ่แม่งอุ้ยถอยทันทีเลย
ไหนมีใครอยู่ไหม
นั่นไงครับช่วยช่วยไปช่วยไปทิ่มมันหน่อยครับ
ไม่ทิ่มครับยิงครับ
ยิง <laughs> ยิงเอาครับ
<laughs>
ตายยังแต่ยังยังไม่ตายครับ
ยังยังยังโอเค
โอ้ยพี่ใหญ่เขายิงแม่นมาก
เขาอยู่ไหนกันน่ะ แล้วเดี๋ยวผมก็หลงกับเขาอีกเพราะผมผมมีเซนส์นะพี่เรื่องอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรวะ
มีเซนอุ้ยจิมทิมโดนเขา
<laughs> ขอโทษครับ
ทีเนี้ยทีเนี้ยคือ
ไอ้บ้า
ตรงเนี้ยต้องดูด้วยเพราะมันก็คงมีจระเข้อยู่ที่ไหนสักที่กับปลา
โอ้โหแล้วดูน้ำกระจายน้ำแตก
อืม
ระวังด้วยครับ
เลยพี่
น้ำกระจายเพราะมันมันมีน้ำหยดจากข้างบนครับ
<laughs> ทำกระจาย
อ่าใช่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 
โอ้
อ๋อไม่ได้แบบว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างล่างใช่ไหม
แต่แต่
เฮ้ยลงมาแล้ว
ก็คงมีเหมือนกัน
พี่
ปลอดภัยเย็ด
ไม่
ปลอดภัย
ใช่
ปลอดภัย
อะไรล่ะ
ปลอดภัยเฮียอะไรวิ่ง
เหรอ ดูดิเต็ม
ตายเลย
เราอยู่ <laughs>
ไปหมดเลยนะ
<laughs>
ระวังโดนกินนะครับ
ไม่ก็เลยผมกำลังหลอกหลอก
หนูยังเห็น
โอ้โห
ให้บ๊อบมาเล่กระโดดลงไปนะฮะ
มันเต็มอยู่เลย นี่ค่อยๆตีเหอะปะ <chuckles>
โอ้ โห
อาจจะรู้สึกดีมากกว่า
โห ต้องเอาเท้าไปจุ่มก่อนครับ
เออ
ล่อให้เขามา
อ่าล่อมันล่อมันมา
คือเรา
แล้วสังเกตชุดนี่ลงไปแป๊บเดียวนี่รองเท้านี่แทบลดถึงครึ่ง
อ่าใช่นะครับเพราะเราเพราะนั้นเรา
ขอดูกันโอเค
ไหนยิงได้ก็ยิงครับ
พยายาม
โอเค
เราพยายาม save นะครับเราอยู่ข้างบนนะฮะ
ยิงได้ก็ยิงครับ
จิมไปล่อมาอีกปะล่อตีนปะ
ผมสายแท้งเลยเนี่ยคนเลือดเยอะเลยครับ
เออไปล่อมาไปล่อมาเอ้ยคนเลือดเยอะแล้ว
ใช่ครับ
ฮัลโหลโอ้โหโอ้โห
โอ้โหยังมาอีกบานตะไทยเลยค่ะ
โอ้โหโอ้โห อ่าพี่คอยแทงนะเดี๋ยวผมอยู่นี่อื้อหือไม่มีใครแทงเลย
เฮ้ยแทงไม่ทันอ่ะ
ไม่มีใคร
ขึ้นมาขึ้นมา
โถ
ทีเนี้ยไม่รู้ว่าทางนี้มัน
มา
โอเคครับหมดแล้วนะฮะ
ถูกหรือเปล่านะ ว่าถ้าเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดมีสักสองสามตัว
ค่ะ
ตรงเนี้ยเหมือนที่ครั้งที่แล้วที่เราตายเราตายตรงนี้ใช่ป่ะพี่
อ่าทีนี้ทีนี้เราตรงเนี้ยเราจะกินยาก่อนนะครับก่อนลงไปนะ
ใช่
ยาดำน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยาดำน้ำครับ
อ่าใช่เราจะกินยาดำน้ำอีกทีนึง
อันไหนนะยำดำน้
อาสีขาวครับลาสลัส
ยาดำน้ำก็
ซุป
ครับผม
ขาว
ขาวครับซุปขาว
ครับ
อะไรที่ drop จากตัวได้ก็ drop ไปนะฮะพวกเนื้อพวกเนี้ยเพราะว่าอย่างไงเราไม่ได้ใช้เนื้อเนื้อดิบ
อ่าซุปข้นๆนะครับสีขาวๆนะ
อ่าใช่ ไป้ายทีนี้ก็ลุยเลยครับ
เออแต่เนื้อผมออกมาน้อยด้วย
แต่เราไม่
<laughs>
ข้างล่างนี้ก็น่าจะมีนั่นไง
อุ้ยอุ้ยนั่นไงหนึ่งตัวสองโอ้โหเยอะอะ
เยอะครับ
เอ๊ะสงสัยบ๊อบมาเล่จะเลือดหวานนะครับรู้สึกว่า
กระจายกำลังกันแล้วกัน <laughs> ตามบอมมาเล่อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ไปเลยครับ
ไหนไปไปไปไอ้ตรงนี้ที่ผมตายนี่นา
ลงในนี้ป่ะพี่ลงไปในนี้เรื่อยๆป่ะ
ใช่
ที่อุ้ย
หรือว่าไม่ต้องมาอีกแน่เลยว่ะเสียงมันมา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ใช่
โอเคข้างหน้าก็
เฮ้ยจระเข้
ข้างหน้าก็มาแล้วไอหัวหนาม
ใช่ นี่
เดี๋ยวจิ้มให้เดี๋ยวจิ้มให้โอเคโอเค
นี่แหละกำลังจะบอกว่าระวังจระเข้ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอ
โอเค
drop ของในจระเข้นะฮะ
อ่
อย่าเพิ่ง
ไม่ทันละ
า
จิ้มนะครับอย่าเพิ่งจิ้ม
มันตายแล้วนี่ มันไม่มีอะไรแล้วนี่
ไม่มีละ
น่ากลัวมาก
ตายก็ปล่อยตายไปเลยครับไม่ต้องเก็บของมาหรอกผม
ก็ตกใจ
ไปเสียที่เก็บอืม
เห็นขอนไม้ลอยมานะครับ
<laughs>
เหมือนขอนไม้เออ
ใช่
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
นั่นแน่ นั่นแน่
ขึ้นข้างบนกันนะครับ
เอาเหรอ
เฮ้ยปริญญา
ปิ
อุ้ย
มาหลัง
รันย่าครับ
อุ
ปิรันย่าโอ้โห้
เตรียมตัว
ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันเยอะจุงเบ
โอ้โห
ย
โอ้โหอยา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 ใจเย็นพี่
ฮะ
ขึ้นครับขึ้นได้ขึ้นเลยเด้อ
เฮ้ย ตรงนู้นมีแสงไฟ
เออลองไปดูครับ
ผมว่าเหมือนเดิมแหละ
ปิรันย่ามาระวังหลัง
ปิรันย่าปิรันย่า
มีอะไรอ่ะมีอะไรไหมอ่ะ
บนนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ต้องไปตามแสงไฟอยู่แล้ว
ไม่มีนี่ มีปิรันย่า
เฮ้ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่
มันล่อซะปิวเลย
<laughs>
อืม มันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
อ่า
ตรงนี้เป็นที่พักนะฮะ ไอ้ตรงนี้ไงพี่ที่เรามาพักหายใจกันตอนนั้นอะ
เอาเหรอ
ใช
อ่า
่
อ๋อ
มาแบ่งเนื้อแบ่งอะไรกันน่ะ
แล้ว
เราจะไปไหนต่อ
ทีนี้ก็ต้อง
ข้างล่างนะครับเราต้องรีบเก็บนะฮะ
เอ้ยปิรันย่า ตุบเลย
อะไรวะเนี่ย
ปิรันย่าไง
ก็ขอเก็บหน่อยเถอะแม่
ไหน
เก็บได้แค่คนเดียวป่ะพี่
มีอะไรมีอะไร อ้าว ใครเก็บฟะ
เป็นแค่
ใหญ่
เป็นแค่อะไรนะถุงมือหนังโง่ๆอันหนึ่ง
<laughs> โอ้โห
โง่ๆเลยเหรอ
เอาไหมครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะโดนอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย ปีรันย่าไงปีรันย่าไงปีรันย่าโอ้ยหนูก็ที่มันไม่โดนโอเคโอเค
บอด
คือตอนนี้เราจะปล่อยให้ทับหน้าก็เดินหน้าต่อไปนะครับ เราจะยืนดูเขาสู้กันนะครับ
โอ้โหมาแล้วตัวเบลอ
หน้า
อุ้ยอุ้ย
เราต้องหันหลังเข้ามุมไหมครับ
โอเคโอเค
ข้างหน้ามีด้วยระวังด้วยนะครับ
เห็นแล้วครับ
ไปก่อนเลยค่ะผู้ชายทะมึดทะมึนนะคะ
ตัวแบบบิ๊กมาก
ทำบึกทำมึน
ต้องให้จิ้ม
<laughs> ทะมึดทะมึน
อุ้ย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 ครับเดี๋ยวเราดูบ๊อบสู้กับ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
ทะมึนนะคะเออไปเลยค่ะ
จระเข้นะครับ อ่า เพราะเรา
เดี๋ยวคุณผู้หญิงจะตามไปอีกที
อ๋อ
เราไม่อยากโดนแทงตูดนะครับ
โอ้โห
<laughs> เออว่าอยู่หลังก็เสียวนะเนี่ยจิมอยู่หลังไหม
<laughs>
โอ้ยปิรันย่าปิรันย่า
ขอโทษพี่
เห็นไหมเห็นไหม ไม่ทันคำ
ยากตรงฟันกันเองด้วยแหละ
พี่ใหญ่โดนแทงตูด
ใช่ใช่ระวังด้วย
ใหญ่โดนเยอะเลยพี่
ครับ
พี่เคลียร์หน้าเดี๋ยวผมจับหลังให้แล้วก็แทง
ก็
นี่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 
พี่ด้วยหนึ่งที เอานะ
<laughs> แทงพี่หนึ่งที ดีมากเลยน้องพี่แทงพี่ทำไม
คือเหมือนมันวนกลับมาที่เดิมหรือเปล่า
อืม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
วนแน่นอนฮะ
ยังครับยังยัง
เฮ้ย
เราพี่มีตัวหนึ่ง
อุ้ยโดนพี่เปล่า
ไม่โดนครับ
โอ้ โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้โหถ้ำนี้มันกว้างเหลือเกินเนี่ย
ใช่กว้างใหญ่มหาศาล
ผมว่ามันต้องอยู่แถวนี้เลยครับ artifact นะฮะ แน่นอนเลยครับ
ช่วยๆกันดูซ้ายขวาดีๆนะครับ
ผมแสบตามากเลย
มอง
เฮ้ย
มันน่าจะมี
ดูทาง
ใครใครมีโคมไฟก็เปิดเลยนะครับ
ทาง
เผื่ออาจจะมีซอก มีซอยให้เราแวะเข้าไปนะ
โอ้มันจ้ามากเปิดไฟที
นั่นแหละครับก็เลยแบบ
โคตรจะจ้า
ทีนี้อ่ามันมีสองทาง เห็นไหม
อุตะอุตะ
หนูทำไมรู้สึกหนูดูไปแล้วมันก็ไม่คุ้นเลยวะพี่
อ่าเราลองมาทางนี้ดูบ้างเนาะ
ผมว่ามาทางนี้ดีกว่า ทางนู้นมันเหมือนเราไปแล้ว หรือเปล่าอ้าว
ป่ะ
ลงน้ำครับชาละวัน
ก็ กันครับ เป็นที่ที่แบบ
พลวันอีกแล้ว
ตอนนี้
เฮ้ย
อุ๊ย
ชาย
โอ้ปิรันย่า
โดด
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ยมันเป็นทางตันหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันดูเหมือนมันจะไม่มีที่ไปเลย
อุ๊ย
ใช่ป่ะ
ผมว่ามันมีดิมีดิมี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 
ไม่แน่พี่อาจจะไปได้อีกโอ้ยไปได้อีกไปได้อีก
โอ้ย มันเยอะจังวะ
ไปต้องเลือบๆนะฮะ
แต่ปิรันย่าได้บานเบอร์มาก
โอ้แล้วชื่อแบบขึ้นแบบรัว
อ้าวพี่จระเข้
ๆรัว
ไปเลยพี่
ข้างหน้าครับ
ชาละวัน
อุ๊ย
ใช่ชาละวัน
วิ
สวัสดีครับ
ระวังระวัง
ปิรันย่าปิรันย่าปิรันย่า
สวัสดีครับ ผมเป็นผู้เฝ้าสุสาน
<laughs>
อิช
ๆโอ้โห
อิชอิช อิช อิช
อย่ายุ่งครับอย่าขวางครับ มาขวาง
ฤดูกาลนี้ห้ามขวางนะ
ขวาง โห
เออมีสองทางนะครับ
ทีนี้ยังไงเนี่ย เฮ้ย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 โอ้ยได้กิน
เฮ้ยเรา เราต้องแยกกันไปแล้วครับ ตอนนี้นะฮะ เพราะว่า
โอ้ยมันเยอะมากอ่ะ
เพราะเดี๋ยวเราจะกลับมาแล้วเราจะงงนะฮะ ผมไปขวาแล้วกัน
เจ๊มาซ้ายมา
โอ้ยตัน
โอเคโอเค
ตันตันตันไปซ้าย
เฮ้ยฉันต้องพักขึ้นไปกินยาก่อนอะ
ยาอะไรครับ
ยาเนี่ยแหละ
ก็เนี่ยเจอทางขึ้นแล้วเนี่ย
เลือดเหลือเออเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วโอเค
เฮ้ย ทะลุเข้ามาใน texture ตายแล้วกู
นั่นแหละถึงได้บอกว่าทำไม่ทาง
โอ้งู
โอ้ยงูงูงูโอ้โอ้โอ้
อุ้ย ออกมาได้แล้ว
โอ้โอ้
เล็กๆกลับมาอีกด้านนะ
ว้าว
โอเค โอเค
อุ้ยอุ้ยตัวอะไร
โอ้ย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  โอ้ยขอกินยาก่อน
อะไร อะไร
โอ้ย
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนหลอกว่าเราขึ้นน้ำ ไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละที่กันนะ
มาที่เหรองู
ทางนี้มันเป็นทาง
ที่น่าจะ
งูงู
ขึ้น
เฮ้ย
ผมว่า
อีกแล้ว
พี่เล็กงู
ต่อหน้าต่อตา
อีกแล้วอีกแล้ว
ไหนเอาไข่มาอีกดิ
มา
เอาไข่มาอีกดิ
ทางเนี้ยทางเนี้ยน่าจะน่าจะถูกแล้วนะ
นั่นเนี่ยผมเจอแล้วครับผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
อ่า
ขาว
เย
จัดการครับแมงป่อง
คุณ
้ ปั๊บ ดูซิมีอะไร
เก็บเลยค่ะ
Artifact of the Pack นะครับ
ผมมา
อ่าเดี๋ยวแพ็ก
ว่ายน้ำโอ้โห
ทำไมต้องชื่อ Pack ด้วย
แพ็กตัวไหนครับ
ไม่ใช่แพดครับ
ไม่ไม่แพ็กแปลว่า
คล้ายๆผักหรือเปล่า
แพ็คเหมือนแพ็คของครับ
<laughs>
ประมาณนั้น
ก็คือแพ็คของนะ ถ้ำแห่งการแพ็คของแล้วมันเกี่ยวอะไรกันวะไม่ได้เชื่อมโยงกันเลย
อ่าได้เห็ดมาอีกตัวอันนึงละ
เกี่ยว
จิมมี่ไม่มี channel นะครับ
ไม่มีชื่อโธ่
เฮ้ยเหรอ
ไม่มี channel อะไร
จิมมี่ไม่มี
มีสิ channel
โอเค
เออ
เฮ้ยเหมือนแช่งไงไม่รู้
ก็ก็พอคุณพูดแบบพูดรวมๆแล้วมันก็สวัสดีครับผมจิมมี่ไม่มีชื่อ channel ก็เลยแบบฮะ
<laughs>
ตอนแรกก็งงว่าคืออะไร
แม้กระทั่ง channel ผมก็ไม่มีเลย
ตอนแรกก็งงว่าคืออะไรอ๋อที่แท้คือชื่อจริงๆนั่นแหละ
ใช่
เออ
<laughs>
เข้าใจตั้งชื่อมากครับสุดยอด
จิมมี่ไม่มีชื่อ
ข้างล่างนี้น่าจะเจอศึกใหญ่เหมือนกันนะ แต่ผม
ข้างล่างก็ เดี๋ยวต้องหาไข่เลือดหวานๆไปล่อก่อนนะมาอีกอันหนึ่งละ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงบ๊อบนี่ไงยืนอยู่
ไข่เดินหวาน
อย่าอย่าพี่
เนี่ยยืน เอาละครับเราผัดกันเก็บนะครับ
ให้ผม
เอาให้ครบสี่คนเลยนะครับอ่า
อ่าโอเค จะได้แบบไหนๆก็มาแล้วก็เอาให้คุ้ม
ไม่เป็นไรครับยา
ลงแม่งทีเดียวแมงมุมสี่ตัวนะ
ยาเราเยอะนะครับ ใช้ใช้ไปนะฮะ
ยัง ยังไงเราก็นะฮะไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ไม่ซ้ำใครโอ้โห
ที่สำคัญนะครับ
โอ้นะ
ได้ไข่งูมาหนึ่งฟองนะครับ
โอ้
เดี๋ยวไปลองดูว่า
หนึ่งพอ
มาก
ไอ้ ลิงกังของเรา มันจะเพิ่มขนาดไหนนะ
ลิงมันจะชอบจับไข่หรือเปล่านะครับ
นะอันนะ <chuckles>
อะไรวะ จับไข่ยังไงเหรอ ไงเออ
อ่าเดี๋ยวที รออีก
ดูดิดูเขาไล่เรียงเดียงสามาก เออพี่ดูพี่ดูตรงนี้มันมีทางไปด้วยนะ
ไหนเอ่ย
มันก็
ใช่เหรอไปได้เหรอจิม
มันก็ช่างสรรหา
ระวังนะครับระวัง
ไม่จะพึบทะลุออกไปเลย <chuckles>
ระวังนะครับเดี๋ยว
เมื่อกี้ทะลุเข้าไปใน texture ออกไม่ได้ โห วนตั้งนาน
เดี๋ยวจะดับ
อาจจะดับก็เป็นได้ฮะ
เออเดี๋ยวผมฟันแสงเขียวๆนี่ก่อนเผื่อผมจะแปลงร่างกลายเป็นเดอะฮักอ้อ
เกี่ยวไหม
เพอเจอร์ใหญ่แล้ว <laughs> เดินจิ้มตื่น
<chuckles>
อ่าโอ
ตื่น
เริ่มเผลอ
เค
มาแล้ว
เจอ
ไปครบแล้วครับตอนนี้
อ่า เรา เราโดดลงไปดีกว่าเนอะ เดี๋ยวให้
เดินลงไปครับ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับถ้าเกิด
เดินพร้อมกันครับ
โดดปุ๊บใช่ไหมพอโดดปุ๊บให้เราให้เราเลื่อนเลื่อนไปทางด้านซ้ายนะครับเพราะด้านซ้ายมันน่าจะมีฝั่งอยู่โอเคนะ
อ๋อ
งั้นก็
ซ้ายนะ
งั้นก็หนึ่งสอง
<laughs>
รอ รอคนไปก่อนนะครับ
อ๋อที่นี่มันที่เดิมโอเค
มีน้ำไหมตรงข้างล่างอ่ะ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหามาได้เลยมาได้เลย
อ๋อนี่ไงเป็นสีชมพูชมพู
เดิมครับที่เดิมอ่ะ
ยูฮู
กลางร่มต้องกลางร่มด้วย
มาเลยครับ
อ่ะหนูไม่ได้กางร่มชิบหายแล้ว
ไม่เห็นเป็นไรเลยครับ
ไม่ต้องกลางเฮ้ยเอาชิบหายแล้วมีมีปลา
เออคิดว่าต้องกาง
มีปลามาแล้วครับ
โอเคขึ้นทัน <laughs>
เล็ก
ว้าเกาะแตกแล้ว
ทีนี้ก็เป็นเหยื่อครับ
อุ๊ย โทษ
ทำอะไรเนี่ยฮะ
ไป
ทำอะไร
ไปทีนี้ก็กลับบ้านกันครับ
เย่เย่เย่
ไม่เรา
ใครบอกว่าดันนี้มันยากนะฮะ
เย่ เออไม่
เออ
โคตรง่ายเลย
เห็นยากเลยพี
ก่ระจอกเลยอ่ะ
ก็ถ้าคุณไม่หลงมันก็ไม่ยากครับ
จิ๋ว <chuckles>
แหมตอนเรามาตอนแรกนี่แหมวนกี่รอบวะ
ถ้าคุณหลงนี่ครับ
ลอง
เนี่ย
ลอง survey ตอนแรกดูครับจะรู้นะฮะว่า มันลำบากยากเข็ญขนาดไหน
ใช่ใช่ครับ
ลำบากยากขนาดไหน
เออถ้าอย่างนั้นเหลือเวลาเราไปดันข้างๆกันไหมครับ
ใช่ใช่มันอยู่ใกล้ๆกันน่าจะไปแหละ
ใช่โอเคครับ ไปแน่นอน
ไหนๆ
โอเคค่ะ
ครับ
ก็ไหน
เราไม่จำเป็นต้องเตรียมอะไรอีกแล้วนะครับ เราไปกันแบบด้วยตัวและหัวใจ
ๆเพราะเรา
เหมือนคราวที่แล้วที่เรามาดันนี้นะครับ
นี่
เราก็พูดแบบนี้นะฮะ
ใช่เพราะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหตกใจ
รอหนูด้วย
โจทย์ครับโจทย์ โจทย์ครับ
โอ้โห ตัวนี้แบบปิว ไหน kncrazy
นี่ไง
เราต้องพยายามเดินเอานะครับอย่าวิ่ง
วิ่งมาแล้ว
เพราะว่าถ้าวิ่งนี่มัน
ไปพี่หนีผู้หญิงกันเถอะ <laughs>
<laughs>
อย่านะ เฮ้ย งูงูอ้าว
ไหนไหนไหน
นั่นไงข้างหน้าอ้าย
อ๋อโอเคเรียบร้อยครับ
อยาก
พี่ใหญ่ใส่
กิม
อยากเห็น kncrazy ขึ้นชื่อข้างบนอ่ะ
น่ากลัว
<laughs>
ไม่เอาไม่
ไม่ไม่ใช่
ว่า
นะ
ขึ้นชื่อหมายถึงว่าขึ้นชื่อว่าฆ่าไง
สโลว์แล้วไง
อ๋อ
อ๋
เ
<laughs>
แล้วไป
ออฆ่าง
อคิดว่าขึ้นชื่อูสีแดง
อะไรอย่างงี้ใช
อะไรอย่างนี้
่
นี่ไงเจนชอบมองโลกในแง่ร้ายว่ะโห
<laughs>
อืมไม่ดีนะ
ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้ต้องสวยๆเข้าไว้อย่า
น้องๆหนู
เอาทีนี้ก็
อย่า
แล้วเรากลับมาถูกไหมอะไปทาง
ๆยอมยอม
ถูกครับขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงครับ
ไหนต่อ ผมดูแล้วงงงงทางมากหลงเลยเนี่ยถ้ามาคนเดียวเนี่ย
งงหลง
เอองงบวกหลงเป็นงง
งง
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 <laughs>
ฉันงงทางมากเลยเนี่ยไปผมนำทับหน้าเอง
ไปแล้วครับไปแล้ว
ได้ครับ
แล้วผมก็จะหลง
จิมมี
และ
่
ไปเลยไปเลย
ห้า
เอ้ยทำไมมันไม่เกิดเลยเนาะ
อุ้ยเจอค้างคาวด้วย
บาง
โอ้ยเรา
เนี่ย
ดันมันก็เกิด
เรามาไวเรามาไวเรามาไว
อ๋อ ยังเกิดไม่ทันอะไรอย่างงี้ป่ะ
นั่นไง
อืมบ๊ายบาย
โหโห น่าจะเกิดแล้วล่ะข้างหน้านี้ศึกหนักเลย
โอ้โห โอ้โหงูงูอื้อหืออื้อหือ
<laughs> เขาแทงกันแบบมันมาก
งู
ให้เราแทงด้วยสิเธอ
งูมา
อาจจะโดนตูดคน
ทันแล้ว <laughs> งูงูซ้ายมือ
งู งูอีกเหรองูมาอีกเหรองูอีกเหรอพี่สังเกตไข่ดีๆนะผมยังไม่เคยเห็นไข่งูเลย
แอะแอะ เราเข้าไปใกล้นะคะอุ้ยงู ไหนฉันก็ยังไม่เคยเห็นไข่งูเลยอ่ะ
เออโอ้โหขาแตก
หน้าตามันเป็นยังไงหรอ
ไข่งูสีขาวครับแล้วเหมือนแบบมีประทับตาอะไรไม่รู้
ขาแตกแล้ว
อ๋อ ประทับตา
ประทับตา boa อยู่นะครับนี่
โอ้ยถ้าผมถ้าผมร่วงลงไปนี่มันเป็นไงเนี่ย
โดดโดดโดดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าล่วงไปก็ต้องวิ่งขึ้นมาใหม่
ก็ถ้าไม่ลงน้ำก็ตายแล้วครับ
อืมทีนี้ทีตรงเนี้ย
โอเค
ตรงเนี้ยระวังนิดนึงนะครับ
เฮ้ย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 
โอ้ย หนูเกลียดตรงนี้มากเลยอ่ะ
กระตุกอ่ะเมื่อกี้เกือบตกอ่ะ
อ่ะเจ๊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 หันมา
ไปกระตุกเหมือนกันแล้วนึง
เจ๊เจ๊
ฮะ
แป๊บหนึ่งครับนี่ผมมีของจะให้
อะไรหรอ
มันเป็นอย่างกระตุกเฮ้ยภาษาอ่ะโอเค
อะไรอะไรวะ
เก็บครับ
มีมีมี
พกติดตัวไว้ดีๆนะฮะ
อ่าตอนนี้เราก็ทิ้งหนุ่มสาวสองคนไว้อยู่ตามลำพังนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ เฮ้ย หนูว่าตกแน่เลยวะ
นะ
ไม่ตกโอ้
เราต้อง
ค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆกระโดด
โห เชื่อสิฉันยื่นมือรอรับเธออยู่
เฮ้ย
เรา
<laughs> นั่นไงว่าแล้ว
บอกแล้ว
ตกเหรอ
ว่าตก ตกแล้วเจ็บด้วยหูเต็มเลยอื้อหือฉัน ฉันว่าฉันตายแน่
เอาละ
โอ้โหเมื่อกี้พ่นใหญ่กันแบบแสงสีตะการตาอลังการมาก
ๆเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ช่วยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวผมวิ่งไปช่วยผมจะไปช่วยคุณเอง
ว้า ย
แบบหล่อๆ
โอ้เมื่อกี้เกือบผ่านแล้วอ่ะ
ไหนวะ
โอ้โหแล้วสปาใหม่แบบ
แล้วแล้วเรา
มันฟัง
เยอะมาก
ลงมาถูกทางวะเนี่ยงงเนี่ย
อ่ะ โอ้
อ๋ออยู่ตรงนี้
ย
เอ่อ
โอ้โห กางเกงขาดโอ้โหเวรกรรม เอเจซี่ครับ
โอ้โห
โหแล้วตกมาไม่ตายเหรอ
ทำเสร็จแล้ว เกือบ
มีร่ม
กางร่มได้นิดนึง <laughs> โอ้ยไม่กล้ากลับแล้วอ่ะ ยกร่างฉันกลับไปได้ไหม
มี มีร่มอีกอันหนึ่งไม่ใช่ครับ
มีมีอีกอันนึง โอ้ยมันมันเป็นจังแง่งจังแง่งมันแบบว่า
อืม
จะแง่งจะแง่ง
มันไม่ใช่พื้นเรียบอ่ะแล้วแบบมันต้องกระโดดใช่ไหม
อย่าไม่ต้องกระโดดเดินเฉยๆไปเลยครับ
ต้องกระโดดครับกระโดดค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เมื่อกี้เจ๊กระโดด
ไม่เดินเฉยๆไม่ได้ติดอ่ะ
ใช่
เนี่ยเมื่อกี้เจ๊เดิน
ค่อยเดิน
อ่ะ
เจ๊แม่งมาโดดตรงเนี้ยแล้วก็ร่วง
เอ้ยเอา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 
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
ข้างข้าวข้างข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เย้ผ่านแล้วไปวิ่งวิ่ง
โอเค
เดี๋ยวจิมมี่จะล่วงไป
วิ่งครับวิ่งวิ่ง
กลับอ่ะ
อีกคนนึงเนี่ย
วิ่งครับวิ่งแหมนี่เป็นประสบการณ์คนแรกครับ
วิ่งครับวิ่ง
ได้สกายไดเวอร์ครับ
ใช่เสียวเลย
น่าจะเป็นคนน่าจะเป็นคนแรกในเซิร์ฟเลยครับที่ตกมาแบบนี้นะ
แหมลงไปข้างล่าง ไม่ธรรมดาจริงๆนะผู้หญิงคนนี้
มันต้องมีหลายหลายคนบ้างแหละ
ครับค้าง มันก็ต้องมีบ้างแหละพี่พลาดไง
ใช่ใช่
มันลื่นหินมันลื่นมันเป็นบั๊กของเกม
เฮ้ยทางนี้ไม่ใช่เหรอ
พี่ใหญ่ไปไหน
ฮะ
ทางไหนเหรอ
ทางไหนผมจะออกก่อนแล้วนะ
ไปครับออกแล้วครับ
ทางไหนผมจะออกแล้วเนี่ย
อ๋อทางนี้ใช่ไหม
เอาเหรอ
โอเคเออ
หมด เจอแสงแล้ว
เย
กำ
เอ
้
เย่
ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับดันนี้
โอ้โหเจอ ด้านนอกหรือด้านใน
วู้ฮู้
โหลดไว้กันหมด
เนื้อยังไม่ทันหมดเลย
ยังไม่หมดกองที่หนึ่งเลยครับ
ใช่
ยังไม่ได้ใช้ยาสัก
<laughs> หมดไม่เหลือเลย ไม่เหลือหมดไปกองนึงฮะ
ครับ เดี๋ยวอาหารมาป้อนนกก่อนครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะไป dungeon ต่อไปเลยนะฮะ
ไปต่ออีกหนึ่งดันนะ
ค่ะ
ใช่ครับก่อนอื่นนะครับขอ
อืม
ขอตัวออกเข้าใหม่ก่อน
ใช่
<laughs>